สิบหก ซีรีส์ไต้หวันโรแมนติกสุดคลาสสิกสร้างตำนานขึ้นให้ผู้ชมทั้งความรักและความอัศจรรย์ที่ไม่เพียงแค่เล่าเรื่องรักแต่ยังสะท้อนความงดงามของวัยรุ่นความอบอุ่นและการเติบโตที่แม้เวลานานไปนานแต่ยังขึ้นหิ้งในใจผู้ชมมีใครทันเรื่องไหนบ้าง ซีรีส์ไต้หวัน สิบหก ชุดที่ตราตรึงใจแฟนๆ ทั่วเอเชียตั้งแต่ Meteor Garden จนถึง Someday or One Day ซึ่งไม่เพียงแค่เล่าเรื่องรักแต่ยังสะท้อนความงดงามของวัยรุ่นความอบอุ่นและการเติบโตที่แม้เวลานานไปนานแต่ยังขึ้นหิ้งในใจผู้ชมมีใครทันเรื่องไหนบ้าง Someday or One Day สองพันสิบเก้า หนึ่ง ซีรีส์ไต้หวัน Someday or One Day สองพันสิบเก้า ซีรีส์ซับซ้อนและรักสุดลึกซึ้งด้วยเรื่องราวของหวังอวิทว่านหญิงสาวที่สูญเสียแฟนหนุ่มและย้อนเวลาไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ผ่านร่างของหญิงสาวอีกคนพบกับหลี่จือเว่ยหนุ่มหน้าตาเหมือนแฟนเก่าที่ทำให้ผู้ชมหลงรักไปกับเรื่องราวเวลาและความรักนำแสดงโดยเคอเจียน สวีกวางฮั่น ซือป๋อวี่ด้วยพล็อตสุดลึกซึ้งและดนตรีประกอบอันโด่งดังอย่าง Miss You สามพัน Meteor Garden ความรักใสๆหัวใจสี่ดวง สองพันหนึ่ง สอง ซีรีส์ไต้หวัน Meteor Garden ความรักใสๆหัวใจสี่ดวง สองพันหนึ่ง ปรากฏการณ์ซีรีส์ไต้หวันที่เริ่มยุคทองของไอดอลดราม่าเรื่องราวของนักเรียนสาวผู้เข้มแข็งที่ต้องเจอกับกลุ่ม เอฟ สี่ หนุ่มร่ำรวยสี่คนผ่านเรื่องราวมากมายจนเกิดเป็นความรักที่เป็น iconic ซีนำแสดงโดยต้าเอสและเจอรี่ซีรีส์เรื่องนี้สร้างชื่อให้กับนักแสดงและกลายเป็นตำนานที่แฟนๆทั่วเอเชียหลงรัก Summer's Bubble สองพันสิบ สาม ซีรีส์ไต้หวัน Summer's Bubble สองพันสิบ ดัดแปลงจากนิยายของมิงเซียว สิบเอ็ด ซีรีส์เล่าเรื่องรักสามเศร้าที่เต็มไปด้วยความรักความริษยาและความทะเยอทะยานในวงการบันเทิงนำแสดงโดยต้าเอส เหอรุ่นตงและหวงเสี่ยวหมิงเป็นซีรีส์ที่อบอวลไปด้วยโทนเศร้าและโรแมนติก It Started with a Kiss แกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารัก สองพันห้า สี่ ซีรีส์ไต้หวัน It Started with a Kiss แกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารัก สองพันห้า เรื่องราวรักกวนๆของเซียงฉินสาวน้อยซุ่มซ่ามที่แอบรักนักเรียนอัจฉริยะจื้อซูแม้ถูกปฏิเสธแต่ชะตาก็ทำให้ทั้งคู่ต้องอยู่ใต้หลังคาเดียวกันนำแสดงโดยแอเรียลหลินและโจเฉิงเป็นหนึ่งในซีรีส์คลาสสิกที่แฟนๆชื่นชอบในการดูซ้ำ